เลยดีกว่าครับ
เอาละครับจะได้ไปหรือเปล่าต้องรอดูคำถามนี้สุดยอดสุดท้าย ของแฟนพันธุ์แท้ในวันนี้นะครับ ตั้งใจฟังคำถามให้ดีครับ ในพระไตรปิฎกได้มีการกล่าวถึงชื่อเมืองในสมัยพุทธกาลซึ่งชื่อเมืองนี้เนี่ยนะครับเป็นชื่อที่เมื่อนำมาเทียบเคียงการสมาสนธิในภาษาไทยแล้วเนี่ยนะฮะมีการอ้างอิงว่าเมืองเมืองนั้นเนี่ยก็คือเมืองที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศไทยครับ และชื่อเมืองนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นชื่อของพระอรหันต์รูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลด้วยโดยพระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะฮะรูปนี้ได้เชื่อกันว่าเป็นคนไทยคนแรกที่ได้บวชและที่สำคัญได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนั่นเองตั้งใจฟังคำถามครับ นี่คือคำถามผมถามว่า คนไทยคนแรกที่เชื่อกันได้ว่าได้บวชนะครับในสมัยพุทธกาลคือใคร มีพระอุปัชฌาย์คือใคร และพระผู้ที่เป็นผู้ที่ให้สรณะและศีลคือใคร
ก็คือขอเล่าพระองค์นี้ก่อนนะครับ ประวัติ
ยังไงฮะเชิญเลยครับ
ก็คือเชื่อกันว่าท่านเนี่ยเป็นคนไทยท่านเกิดที่แคว้นหนึ่งครับชื่อว่าแคว้นสุนาปรันตะชนบท แล้วทีนี้ท่านนะทำอาชีพค้าขายใช่ไหมครับทีนี้ท่านก็เลยไปค้าขายที่เมืองสาวัตถีที่อินเดียครับ
ครับ
ทีนี้วันหนึ่งเห็นคนแต่งเสื้อชุดขาว ถือดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระพุทธเจ้าก็เลยเกิดศรัทธาครับ ก็เลยไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วได้ฟังธรรมหลังจากนั้นก็ได้บวชครับ ทีนี้ท่านบรรลุอรหันต์แล้วท่านก็อยากกลับมาที่ถิ่นเดิมก็คือประเทศไทยนะครับ ก็ได้มาโปรดพี่น้องโปรดญาติมิตรสหายต่างๆครับ ขอตอบครับ
เอาเลยครับตอบเลยนะฮะ เอามาเลยพีทสู้ๆพีทสู้ๆมาตอบว่า
พระปุณณสุนาปรันตะเถระครับ ส่วนพระอุปัชฌาย์พระอานนทเถระครับ แล้วก็
พระผู้ให้สรณะและศีลครับ
ขอตอบเป็นพระอุบาลีเถระครับ
ยืนยันคำตอบไหมฮะ
ยืนยันครับ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วนะครับเอาละครับถ้าเกิดตอบถูกนะฮะ ของรางวัลทั้งหมดนี้จะเป็นของน้องพีทนะครับและสิทธิ์ในการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี เงินรางวัลหลายล้านเลยนะฮะยิ่งใหญ่มากรอพีทอยู่ครับเด็กอายุ16นะฮะนี่ดูให้ดีนะฮะ ไปดูคำเฉลยนะครับสรุปว่าถูกหรือไม่ถูกไปดูครับ
ปัจจุบันมีบทความเผยแพร่กันอยู่ทางอินเทอร์เน็ตที่เกี่ยวพาดพิงถึงพระมหาเถระรูปหนึ่งครั้งพุทธกาลซึ่งเป็นพระมหาเถระหรือเป็นพระมหาสาวกที่อยู่ในกลุ่มของ พระอสีติมหาสาวก มีการเผยแพร่ว่าพระเถระรูปนี้เป็นคนที่อยู่ในแถบถิ่นประเทศไทย พระเถระรูปนี้ที่เชื่อกันว่าเป็นคนไทย ก็คือพระปุณณะ
ถูกหนึ่งนะครับถูกหนึ่งถูกหนึ่ง
หรือพระปุณณสุนาปรันตะ อุปชายะที่ทำหน้าที่พร่ำสอนท่านก็คือพระอานนทเถระ
ถูกหนึ่งถูกหนึ่ง ถูกสอง
และ พระเถระที่ให้ท่านพระปุณณะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก็คือพระอุบาลีเถระ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้เป็นไงบ้างความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจครับ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นนะ
ดี เลยนะครับ
โอ้โหเอาเลยฮะเชิญอีก4ท่านบนเวทีเลยครับมาเลย และตอนนี้นะครับนี่คือสุดยอดแฟนพันธ์แท้พระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนะครับน้องพีทได้ของรางวัลทั้งหมดนี้และสิทธิ์ในการแข่งขันสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2014 เงินรางวัลอีกหลายล้านเลยรออยู่และนี่คือแฟนพันธุ์แท้หนึ่งเดียวในประเทศไทยรับไปเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากบอกอะไรเลยนะฮะบอกอะไรหน่อยเด็กอายุ16นะครับนี่บอกอะไรหน่อย
ก็อยากจะบอกกับผู้คนทุกคนที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็ที่อยู่ดูอยู่ทางบ้านนะครับก็คือศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนน่ะผมไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องยากสำหรับ เด็กๆนะครับคือทุกคนเรียนได้หมดแล้วก็อยากให้สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปให้ลูกหลานของเราได้ รักษาไว้ครับ
เอาเลยครับเยี่ยมมากเลยนะฮะ นี่แหละคุณผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่จะเด็กจะผู้ใหญ่จะเพศไหนก็ตามขอให้เพียงคุณรักนะฮะและก็ชื่นชอบในเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับติดตามรายการแฟนพันธุ์แท้ให้ดีมาแข่งกันแบบนี้นะฮะสนุกสนานแบบนี้นะครับและได้รางวัลยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะต้องขอบคุณนะฮะผู้แข่งขันทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ติดตามรายการแฟนพันธุ์แท้ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยมากนี่เจ๋งมาก
เตรียม